เดี๋ยวต่อไปไปที่คุณอังคณานะคะ ก็บทบาทสำคัญของผู้หญิงนะคะและสันติภาพของเมียนมา ผ่านมุมมองมิติสิทธิมนุษยชนค่ะ คุณอังคณา นีละไพจิตรเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณคุณฐปณีนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ดิฉันค่อนข้างประหม่านะคะ เวลาอยู่ในเวทีใหญ่ ๆ อะไรแบบนี้ <laughs> ก็ต้องเรียนให้ทราบนะคะว่าจริงๆ พอดูหัวข้อแล้วเนี่ยดิฉันเองเห็นว่ามันมีความสำคัญนะคะที่จะต้องพูดถึงเรื่องของบทบาทของผู้หญิงนะคะในการสร้างสันติภาพในเมียนมาซึ่งฉันเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทอย่างมาก แต่ว่าเรื่องราวของผู้หญิงไม่ค่อยได้ถูกกล่าวถึงนะคะ ฉันคิดว่าการมองปัญหาแบบปฏิภาคภาวะหรือ intersectionality เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถมองถึงปัญหาที่มันซับซ้อนนะคะมองได้ เด่นชัด แล้วก็อาจจะทำให้เห็นปัญหาบางอย่างที่อยู่ในมุมมืดหรือซอกหลืบไปได้มากขึ้นนะคะ พอพูดถึงบทบาทของผู้หญิงเนี่ยภายหลังรัฐประหารเนี่ยนะคะเราคงเห็นนะคะว่า มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยนะคะที่ออกมาต่อต้านรัฐประหารและเรียกร้องประชาธิปไตย คนในจำนวนของคนกลุ่มแรกๆที่ถูกยิงเสียชีวิต ก็เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็มีอายุน้อยด้วยนะคะเราจะเห็นผู้หญิงที่ออกมายืนข้างหน้าอย่างกล้าหาญในขณะเดียวกันมีผู้หญิงอีกจำนวนมากนะคะ ที่คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังอย่างถ่อมตนแล้วก็ไม่เคยที่จะ หยุดยั้งแนวทางในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะคะ วันนี้เนี่ยดิฉันจะขอพูดในมุมมองนะคะในเรื่องของสหประชาติกับอาเซียนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยสหประชาติมีความพยายามอย่างมากนะคะที่จะมี engagement กับอาเซียนนะคะ คือบางทีเวลาพูดถึงอาเซียนเนี่ยนะคะดิฉันไม่ค่อยมอง เวลาพูดถึงปัญหาเมียนมาเนี่ยฉันจะไม่ค่อยมองในเรื่องของอาเซียน10ประเทศบวกหนึ่งแต่ดิฉันจะมองในเรื่องของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งได้เห็นว่าในประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความคล้ายคลึงเห็นอกเห็นใจนะคะและช่วยกันมากจนทำให้บางทีเนี่ยการสร้างสันติภาพในเมียนมาเนี่ย ก็เป็นไปได้ยากเนื่องจากประเทศใกล้เคียงเมียนมาเองเนี่ย ไม่ค่อยที่จะเห็นความสำคัญของภาคพลเมืองนะคะหรือคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของผู้คนในอาเซียนนะคะ ทีนี้ฉันอยากจะขอ นำเรื่องราวใน ที่ผ่านมานะคะในเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของผู้หญิงในการสร้างสันติภาพซึ่งคนแรกที่ฉันอยากจะพูดถึงก็คือคุณคริสเตียน เซเลนเดอร์ เบอร์เกเนอร์นะคะคริสตินเนี่ยเขาเป็นอดีตทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยเมียนมาและลาวนะคะเขาเป็นนักการทูตที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากนะคะแล้วก็หลังจากที่เขาพ้นวาระในการเป็นทูตใน3ประเทศนี้เขาก็ได้รับการแต่งตั้งจาก เลขาธิการสหประชาชาตินะคะให้เป็น Special Envoy หรือทูตพิเศษด้านประเทศเมียนมานะคะคริสเตียนเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเมื่อประมาณปี 2018 นะคะแล้วก็เขาพยายามมากนะคะมาเมืองไทยหลายครั้งเนื่องจากก็เคยอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ไปพบกับ ผู้นำของอินโดนีเซียมาเลเซียนะคะแทบทุกประเทศเลยเพื่อที่จะขอ เข้าไปในเมียนมาเพื่อที่จะขอเข้าไปพูดคุยกับ ทัดมาดอแต่ว่า ไม่เคยได้รับอนุญาตนะคะแล้วก็ ในที่สุดเนี่ยค่ะคริสเตียนก็ลาออกนะคะเนื่องจากว่าเขา แถลงการแล้วก็แจ้งว่า เรื่องเขาลาออกเนื่องจากเขาไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ตามอาณัติที่ได้รับมอบหมายได้ นะคะ คนที่สองเนี่ยหลังจากที่คุณคริสตินลาออกเนี่ยนะคะ เลขาธิการสหประชาชาตินะคะคนปัจจุบันนะคะ คุณอันโตนิโอ กูเตเรสเนี่ยก็ได้ตั้ง โนลินเฮเซอร์นะคะโนลินเฮเซอร์เป็นนักการทูตที่เชี่ยวชาญมากแล้วก็มีประสบการณ์ในการ สร้างสันติภาพทั่วโลกนะคะโนลินเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์นะคะสามีเป็นคนมาเลเซียก็ต้องถือว่าเป็นคน เป็นผู้หญิงอาเซียน นะคะแล้วก็ คุณเฮเซอร์เองเนี่ยนะคะก็ได้ พยายามในการที่จะ หารือนะคะกับทุกประเทศในอาเซียน ในเรื่องของ Five Point Consensus นะคะที่มีข้อตกลงร่วมกันนะคะทั้งเรื่องในเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้านผู้ลี้ภัยอะไรต่อมีอะไรต่างๆ เขามาเมืองไทยหลายครั้ง นะคะแล้วก็ ไปอินโดนีเซีย นะคะเขาเคยไปพบกับ รัฐมนตรีต่างประเทศของ มาเลเซียนะคะคือไซฟุดดีนอับดุลลอฮ์แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เคยมีแถลงการร่วมกันนะคะโดยที่ ไซฟุดดีนเนี่ยได้โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วก็ เขาให้ความเห็นโดยการมีการประณามนะคะการที่เมียนมาเนี่ย ประหารชีวิตนะคะนักกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตย4คนด้วยนะคะ ไซฟุดดีนยังบอกนะคะว่า มันเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและแสดงให้เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลกำลังเยาะเย้ยฉันทามติ 5 ข้อนะคะซึ่งจะทำให้เกิดผลในทางปฏิบัติคือความเป็นประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ความยุติธรรมสันติภาพและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรวมถึงความเจริญก้าวหน้านะคะ เฮเซอร์เนี่ยได้รับอนุญาตให้เดินทางไปที่เนปิดอร์นะคะ ประมาณ 22 สิงหาคมปีที่แล้วนะคะแล้วก็เขามีโอกาสได้พบกับมินอองไลน์ด้วยนะคะ ตอนที่ไปพบกับมินอองไลน์เนี่ย หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของเมียนมาเองเนี่ยก็ได้ลงรูปเกี่ยวกับการนั่งหารือกันนะคะโดยที่หนังสือพิมพ์ก็ แซวว่า ขณะที่มินอองไลน์เนี่ยนั่งเก้าอี้โซฟาตัวเบ้อเร่อเลยแต่ว่าเฮเซอร์กลับถูกจัดให้นั่งในเก้าอี้เล็กๆข้างๆซึ่งแสดงให้เห็นถึงความ ไม่เท่าเทียมนะคะโดยมีเรื่องของความไม่เท่าเทียมทางเพศด้วยแบบนี้ซึ่งทำให้เห็นว่าเมียนมาไม่ได้ให้ความสำคัญของ ผู้แทนของเลขาสหประชาชาติด้วยนะคะซึ่ง ภายหลังจากที่ได้เข้าพบแล้วนะคะเฮเซอร์ก็ได้ออกแถลงการณ์นะคะในการเยือนเมียนมาครั้งแรกโดยที่ เขายืนยันว่าประชาชนเมียนมามีสิทธิ์ที่จะมีประชาธิปไตยนะคะมีสิทธิ์เรียกร้องให้รัฐยุติความรุนแรง นะคะปล่อยตัวนักโทษการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งองซานซูจีนะคะตอนที่ไปเนี่ยเขาได้ร้องขอที่จะเข้าเยี่ยมองซานซูจีแล้วก็ ผู้นำ ฝ่ายประชาธิปไตยหลายคนรวมถึงเยี่ยมเรือนจำด้วยแต่ว่า รัฐบาลไม่อนุญาตนะคะ ในการพบกับมินอองไลน์ในครั้งนั้นนะคะ เขาได้ย้ำกับมินอองไลน์ว่า อำนาจอธิปไตยที่ทัดมาดอหวงแหนนักหนาจะต้องประกอบไปด้วยประชาชนที่จะ มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี ปราศจากความกลัว มีเสรีภาพมีกินมีใช้นะคะแล้วเขาก็ยังสำทับกับมินอองไลน์ด้วยว่าในฐานะสมาชิกของสหประชาชาติเนี่ยเมียนมาต้องเคารพกฎบัตรสหประชาชาตินะคะ เหมือนกับที่ทุกประเทศยึดถือแล้วก็เคารพนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีแถลงการต่อสื่อมวลชนด้วยนะคะโดยที่เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของสหประชาชาติที่จะพยายามทุกวิถีทางในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะคะ โดยยึดหลักนะคะความเป็นธรรมความเป็นอิสระ ไม่ลำเอียงนะคะแล้วก็เธอก็ได้เน้นย้ำนะคะว่าเธอจะพยายามทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมและใช้ความสามารถทุกทาง เพื่อปกป้องความเจ็บปวด ของผู้ที่เปราะบางที่สุดนะคะ ในช่วงของความขัดแย้ง ยังไงก็ดีนะคะเฮเซอร์ได้ลาออกเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน ที่ผ่านมานี้เองนะคะโดยที่เธอก็ได้ทำงานได้เพียง 19 เดือนนะคะในแถลงการ ที่เธอพ้น ขอลาออกเนี่ยเธอได้แจ้งว่าเนื่องจากเธอไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ตามอาณัติ ที่ได้รับมอบหมายได้นะคะ ผู้หญิงคนที่3ที่ฉันอยากจะพูดถึงนะคะก็คือยางฮีลีนะคะยางฮีลีเป็นอดีต ผู้แทนพิเศษนะคะ ด้านสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในพม่านะคะซึ่ง บทบาทของยางฮีลีเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าในช่วงของการดำรงตำแหน่งของเธอ6 ปีที่ยางฮีลีทำหน้าที่เนี่ยนะคะเธอพยายามขอเข้าไปเมียนมาหลายครั้งแต่ว่า ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยยางฮีลีเองเนี่ยก็ถูกรัฐบาลเมียนมาเนี่ย ใช้คำพูดที่ รุนแรงนะคะแล้วก็เป็นการเหยียดหยามทางเพศด้วยนะคะ เธอเสนอรายงานต่อสหประชาชาติทุกปีนะคะในช่วงของการดำรงตำแหน่ง นะคะแล้วก็ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เธอพ้นจากตำแหน่งแล้วนะคะยางฮีลีได้เขียนหนังสือพิมพ์ลงได้เขียนบทความนะคะลงในหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะคะ โดยแสดงความกังวลกรณีที่เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธของนายพลมินออนไลน์เนี่ยได้ละเมิดน่านฟ้าไทย นะคะเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว แล้วก็ มีการ โจมตี ทางอากาศในรัฐคชินนะคะทำให้เด็กอย่างน้อย 11 คนเสียชีวิตนะคะแล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย 80 คนใน ที่พักอาศัยอยู่แถบนั้นนะคะ เธอยังแสดงความผิดหวังต่อบทบาทของสหประชาชาตินะคะเนื่องจากว่าเธอเห็นว่ามาตรการขั้นเด็ดขาดที่สหประชาชาติดำเนินต่อเมียนมาเนี่ยแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะกับท่าทีที่สหประชาชาติมีต่อสถานการณ์ในรัสเซียและยูเครนนะคะคนที่สี่นะคะก็คืออีบูเรตโนนะคะเรตโนมาซูรีที่เป็น รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียนะคะซึ่ง เราจะสังเกตเห็นนะคะในช่วงก่อนที่ อินโดนีเซียจะเป็นประธานอาเซียนนะคะจะเห็น มาดามเรตโนเนี่ยมาเมืองไทยหลายครั้งนะคะแล้วก็เพื่อที่พยายามขอที่จะเข้าไปในเมียนมา แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเธอเองก็ รู้สึกคือบทบาทของเธอดูลดลงนะคะจน เหมือนกับว่าไม่ว่าเธอจะพยายามที่จะขอเข้าไปในเมียนมาเท่าไหร่ก็ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ผู้หญิงกลุ่มสุดท้ายนะคะที่ดิฉันอยากจะขอ นำมาพูดถึงนะคะก็คือ ผู้หญิงที่ยังอาศัยอยู่ในประเทศเมียนมานะคะที่ยังคงเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะซึ่งฉันเห็นว่าผู้หญิงกลุ่มนี้มีความสำคัญมากนะคะแล้วถ้าหากว่า ท่านทั้งหลายสังเกตนะคะเราจะเห็นว่าเวลาที่ผู้หญิงเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย ผู้หญิงจะเรียกร้องความเสมอภาคทางเพศไปด้วย นะคะ เราจะเห็น ในการประท้วงของผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงจะมีผ้าสโรงเอามาแขวนไว้นะคะบางทีก็จะมีผ้าอนามัยเนื่องจากว่า ผ้าอนามัยหรือผ้าสโรงของผู้หญิงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะคะที่ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ถูกลดทอนความเสมอภาคและความเท่าเทียมนะคะ ซึ่ง มีผู้หญิงหลายคนนะคะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีผู้หญิงหลายคนที่เข้าร่วมกับกองกำลังติดอาวุธนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับรัฐบาลเมียนมาเนื่องจากว่าการมีชีวิตอยู่ในเมียนมาเนี่ย ดูจะเป็นความสิ้นหวังอย่างมากนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่า ท่านไหนที่เข้าไปในเมียนมาเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่า หน้าเรือนจำ นะคะก็จะมีพวกแม่ๆเนี่ยไปยืนเพื่อที่จะ เรียกร้องขอให้ได้เยี่ยมคนที่ถูกควบคุมตัว นะคะ ผู้หญิงที่ ลูกๆนะคะถูกประหารชีวิตพยายามที่จะขอดูศพ นะคะเนื่องจากว่าพวกเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ดูศพหรือว่า มีการคืนศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ นอกจากนั้นสิ่งสุดท้ายที่ดิฉันอยากจะ ฝากไว้และเน้นย้ำก็คือในช่วงของความขัดแย้งนะคะสิ่งหนึ่งซึ่งที่น่ากังวลอย่างมากก็คือ การใช้เพศเป็นเครื่องมือในการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะในรายงานของผู้ เชี่ยวชาญสหประชาติด้านเมียนมาเนี่ย ได้เขียนไว้นะคะในเรื่องของ การข่มขืน การคุกคามการล่วงละเมิดทางเพศนะคะซึ่งยังมีอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงของความขัดแย้งกับคนกลุ่มน้อยเนี่ยนะคะถ้าหากว่าท่านที่ สนใจหรือว่าติดตามปัญหาเมียนมาเนี่ยคงจำกันได้นะคะเมื่อประมาณปี 2002 เนี่ยมีรายงานที่ผู้หญิงรัฐฉานเนี่ยได้รวบรวม ข้อมูลที่ผู้หญิงจำนวน 625 คนถูกข่มขืน โดยที่หนังสือเล่มนี้ใช้ชื่อว่า ใบอนุญาตข่มขืนหรือ License to Rape นะคะผู้หญิงหลายคนนะคะที่ถูกทหารข่มขืนแล้วก็ตั้งครรภ์มีลูกเนี่ย ผู้หญิงจะบอกว่า เธอไม่สามารถที่จะมองหน้าลูกได้ เพราะเวลาที่มองหน้าลูกเนี่ย เธอจะเห็นแววตาของคนที่ข่มขืนนะคะสิ่งเหล่านี้ นะคะทำให้เราเห็นว่าในเรื่องของการสร้างสันติภาพเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือทำยังไงคนที่อยู่ในแผ่นดินเนี่ยนะคะจะได้รับการเคารพในคุณค่ามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะไม่ใช่สันติภาพที่สงบอย่างราบคาบโดยที่ประชาชนไม่สามารถที่จะพูดอะไร หรือเข้าถึงความยุติธรรมหรือได้รับการคุ้มครองได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อังคณานะคะ